ต้องมีคัมภีร์วิธีรวย เอารวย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 
คุณผู้ชมครับกลับมาสู่ช่วงคนจะรวยช่วยไม่ได้ครับคุณผู้ชม และตอนนี้นะฮะในสตูคัมภีร์วิถีรวยของเรานะฮะหอมตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นของเมนูหลากหลายเมนูมากเมนูอาหารนะฮะบอกได้เลยว่าตอนนี้โต๊ะจีนเนี่ยเรายกเข้ามาสู่ในเมนูแล้วถือว่าเป็นการเลี้ยงฉลองพิธีกรคนใหม่นะฮะคนนี้ <laughs> วันนี้อ่ะเราอยู่กับเจ้าของโต๊ะจีนนะฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเขาดีกว่านะครับสวัสดีครับโกแก้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือเจ้าของโต๊ะจีน
ครับ
ที่ขึ้นชื่อลือชา
ก็พอสมควร <laughs> ครับพอสมควรครับ
แม่ถ่อมตัวด้วยพอสมควรนะฮะ โต๊ะจีนในนครปฐมเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
คือโต๊ะจีนนครปฐมเนี่ยจังหวัดนครปฐมเนี่ยพ้นอ่าตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์จะเป็นคนจีนจากพ้นทะเลมาเรื่องคนจีนอยู่ที่ไหนเรื่องการกินก็ต้องอยู่ที่นั่นถูกไหมครับจากสังคมเล็กๆก็กลายมาเป็นอ่าสังคมที่จัดโต๊ะจีนรับจ้างจัดงานกันทุกวันครับ
ครับ อือฮึนั่นคือจุดเริ่มต้นแล้วผมถามสักนิดหนึ่งทำไมคนจัดงานเนี่ยจะหาโต๊ะจีนทำไมต้องที่นครปฐมฮะ
โต๊ะจีนนครปฐมนี่เป็นตำนานนะฮะเป็นตำนานของโต๊ะจีนเริ่มจากนครปฐมความอร่อยไปที่ไหนไม่เคยผิดหวัง
อ๋อ ครับ
ไม่ผิดหวังและราคาไม่แพงราคายุติธรรม
อ๋อ ราคายุติธรรมด้วย
ยุติธรรม
คือที่สำคัญเนี่ยผมว่าจุดเด่นเลยก็คือราคาไม่แพงแถมอร่อยด้วย
อร่อย
อันนี้การันตีมาเลย
การันตีครับ
อ่า
การันตี
อือฮึตอนนั้นเนี่ยที่โกแก้วมาทำธุรกิจโต๊ะจีนเนี่ยโกแก้วมีเขาเรียกว่าความรู้เกี่ยวกับทางธุรกิจเนี่ยมากน้อยแค่ไหนฮะ
คือจริงๆโต๊ะจีนเนี่ยผมเองผมไม่มีความรู้เรื่องโต๊ะจีนมากมายแล้วครับผมเกิดมาในในตระกูลคนจีนที่กินกินกินครับเรื่องกินเรื่องใหญ่
อือฮึ ครับ อ่า
เรื่องอื่นก็ค่อยว่ากัน
อ่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใช่ครับต้องกินเมื่อเราได้กินเนี่ยเราก็จากวันนั้นจากที่เราชอบกินเนี่ยเราก็มาพัฒนาขึ้นมาแล้วบางอย่างเราก็นำอาหารโบราณโบราณขึ้นมา
อ่า ครับ
สู่ยุคใหม่
อือฮึ
คือในยุคใหม่เนี่ยอาหารโบราณบางอย่างก็หารับประทานยาก
ครับ
ครับ
อืมไอตัวนั้นก็เราก็เลยคิดว่าจะมาทำโต๊ะจีน
ใช่ครับ
แล้วพอทำขึ้นมาแล้วเนี่ยตอนนั้นคู่แข่งเยอะไหมโก
ช่วงที่เมื่อสี่สิบปีก่อนเนี่ยน้อยครับมีไม่มากในจังหวัดนครนครปฐมมีไม่มาก
ครับ อือฮึ
เมื่อโต๊ะจีนแพร่หลายก็ค่อยๆแตกฉานออกไปจากตรงไหนฮะจากตรงที่ในอย่างในทีมงานผมเนี่ยอย่างเช่นกุ๊กหรือว่าเป็นผู้ช่วยกุ๊กเขามีความสามารถเขาจะทราบว่าต้อง
อ่ะฮะ
ใช้อะไร
อือฮึ
วัตถุดิบแค่ไหนปรุงอย่างไรทำอย่างไรเขาก็สามารถที่แยกตัวไปเป็น ผู้ประกอบการรายใหม่ได้
ครับ
ครับ ไม่ยากและก็ไม่ง่าย
อืม ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับ
อ่าสำหรับการทำโต๊ะจีน
ครับ ครับ
คู่แข่งตอนนั้นก็ไม่เยอะด้วย
ไม่เยอะฮะ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของโกแก้ว
ใช่
ที่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลย
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวนะ ชื่อยุทธพงศ์
ยุทธพงษ์โภชนาครับ
ครับ
ร้านโต๊ะจีนยุทธพงษ์โภชนา
ชื่อชื่อโกเหรอ
เป็นชื่อของลูกชาย
ลูกชายโก
ลูกชายผม
อ๋อ
วันนี้ติดภารกิจไม่ได้มาเพราะว่าอันนี้เป็นชื่อลูกชายเป็นชื่อร้าน
อ๋อ แปลว่าเขาเกิดมาพร้อมๆกับโต๊ะจีนเลยไหม
ใกล้เคียงครับ
อ๋อเด็กคนอื่นเนี่ย
<laughs> ใกล้เคียง
เกิดมาเนี่ยร้องอูแวะอูแวะแต่เด็กคนนี้ร้องโต๊ะจีนไม่ค่าโต๊ะจีนไม่ค่า
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมไม่ใช่เนาะอ่ะ
ครับ ครับ
โก ผมถามหน่อยจุดแข็งของโกอ่ะฮะเอาเอารูปที่โชว์อยู่นี่คือลูกชายนี่คืออ่า
เนี่ย ฮะ ครับนี่คือลูกชาย ยุทธพงศ์
ยุทธพงศ์
ครับนี่คือยุทธพงศ์
อ๋อ ยุทธพงศ์จริง ๆ แล้วถ้าเป็นคนจีนก็ยุทธภพแหละใช่ไหมโต๊ะจีนนี่คือยุทธภพแหละแต่เป็นชื่อก็คือยุทธพงศ์
ครับผม <laughs> ครับ ครับ
อ่าจุดแข็ง จุดแข็งของโก
จุด จุดแข็งคือของเราอาหารวัตถุดิบที่ดี
อือฮึ
อาหารอร่อย
ครับ
บริการเยี่ยม
อือฮึ
รูปแบบสวยงาม ที่ทันสมัย
อ่ะฮะ
นะตั้งแต่รูปแบบโต๊ะหรืออะไรเนี่ยเราจะสวยงาม แล้วทันสมัย
อืม
นะครับจุดแข็งนั่นคือจุดแข็งเรา
จุดแข็ง
และ เรา จัดอาหารทุกครั้ง
ครับ
ที่มีคุณภาพเราจะไม่รับงานที่ทำแล้วเราจะเสียหรือเสียชื่อจังหวัดเราจะไม่ทำ
อือฮึ อ๋อถ้าคือรับไปแล้วเนี่ยจะต้องมีการบอกต่อปากต่อปากหรือกลับมาใช้บริการอีก
ถูกต้องครับ
เออ
ถูกต้อง
แบบว่าไปงานเดียวแล้วก็ไม่เรียกใช้อีกเลยอย่างนั้นเราไม่ไปแน่นอน
โอ้อย่างนั้นไม่ไม่ไม่ไปครับไปไม่ไป
อ๋อส่วนอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะอันแรกเนี่ยวางตั้งนานแล้วอันนี้คืออะไรอะโก
อันเนี้ยเป็นจะเป็นตือคาโคตือคาโคเนี่ยจะเป็นขนมทอด
ครับ
เป็นขนมของทอดกินเล่น อ่าเป็นของชาวจีนพ้นทะเลที่มีมาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว
อืม ครับผม
แล้วมายุคนี้ก็จะหายไป
อือฮึ
ผมก็ได้นำมาขึ้นโต๊ะจีนพร้อมกับ ได้รับประทานก่อนเวลาที่แขกจะมา
อ่าฮะ
คือ ท่านนั่งปั๊บจานนี้จะมา
อ่า
จะมานั่งนั่งกินนั่งรอแขกไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
นั่งรอเรื่อยๆรอฟังดนตรีไป
นั่งรอแขกไปเรื่อยๆ ถูกถูกลองครับ
อ่าฮะ
จะเป็นตือกระโคที่จะเป็นแบะกล้วยคั่วเกลือ
อือฮึ
พวกนี้ก็ รอเวลา
อันนี้เป็นอาหารโบราณทางจีนเลยไหมฮะ
เป็นอันตือคาโคนี่เป็นอาหารโบราณจีนครับ
โอ้โห
เป็นโบราณจีน
อือฮึ
คือสูตรนี้มันจะเป็นสูตรของจีนดั้งเดิม
ครับ แล้วความพิเศษมันเนี้ยน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็แตกต่างไหม
น้ำจิ้มแตกต่างฮะน้ำจิ้มของเราเนี่ยมันจะหวานเปรี้ยวเผ็ด
ครับ อืม
นะครับแต่มันจะมีความหอมของมันในตัว
อ่า
นะครับคือถามว่ามันแตกต่างกับ มากไหมไม่มาก
อือฮึ
คืออย่างไรก็ตามเราก็ต้องปรุงให้รสชาติได้ถูกลิ้นคนไทยอะครับ
ครับอ๋อ
ลิ้นผู้บริโภค
คือคือถ้าบางคนเนี่ยเขาคิดว่าอาหารจีนเนี่ยจะรสชาติออกจืดๆมันๆ
มันมัน ใช่ครับ
แต่ว่าคนไทยเนี่ยจะชอบแบบความแซ่บความนัว
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ปรับรสชาติให้เข้ากับคนไทยอ๋อร่วมสมัยคือมานั่งโต๊ะเนี่ยเจอจานแรกอันนี้ก่อนเลย
ครับ ต้องร่วมสมัย ร่วมสมัย ครับ ครับ
อ่าแต่ถ้าทั่วไปเนี่ยไปนั่งบางทีเจอพวกเม็ดก๋วยจี้เม็ดทานตะวันข้าวเกรียบ
ครับ <laughs> ครับ
แต่ของโกนี่ไปแบบนี้เลย
ครับไปอย่างนี้เลย
อ่า พอนั่งเสร็จปุ๊บสักพักอ้าวมาอีกแล้วอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นออเดิร์ฟจีนครับ
ไอ้ยา
ออเดิร์ฟจีนออเดิร์ฟจีนห้าอย่าง
อ่ะฮะ
นะครับประกอบด้วยเปี๊ยวฮ่องกง
เปียฮ่องกง
ไก่ผัดมันมะม่วง
ครับผม
กระเพาะปลาผัดแห้งไข่เยี่ยวม้าขิงดองอันนี้เป็นสาหร่าย
อือฮึ อ่า
แล้วอันนี้ ท่านพิธีกรคงข้ามไปถึงเป็นมะละกอดองครับ
ฮะ
เป็นมะละกอดอง
เดี๋ยวนะมีมะละกอดองด้วยเหรอฮะ
ใช่ฮะ
คือโกเชื่อไหมว่าทั้งชีวิตผมไม่เคยกินมะละกอดองเลยนะ
ครับ ก็ไม่มีบนถูกโต๊ะจีนเหมือนกันนะครับ
ฮะ
ไม่มีในโต๊ะจีนรายอื่นก็ไม่มีเหมือนกัน
รายอื่นไม่มี
ยืนไม่มีครับยืนยัน
มีหนึ่งเดียวของโกแก้วเท่านั้น
ใช่ครับพวกนี้เรา apply ขึ้นมา
ไอ้ยา
มันอร่อย
หรืออย่ามาอ่าพูดซีซัวนะอ้วต้องลองอ่ะ
<laughs> ลองดูเลยครับลองเลยครับ
ไอ้จ้า
ให้ลองเลยครับ
อ่าอ้วจะอย่าเกียบนะจะใช่ใช่แบบนี้นะ
ใช่แล้วลองเลย ครับลองเลยครับ
เป็นมะละกอดองนะ
เป็นมะละกอแล้วครับยืนยันเป็นมะละกอครับ
ไม่น่าเชื่อ ท่านจอมยุทธ
<laughs>
มะละกอดองของท่านน่ะสุดยอดจริงๆอืม
มันกรอบ แล้วจะมีรสชาติ
ครับ
หวานไม่มากเปรี้ยวไม่มาก
ไม่ถึงกับหวานแบบหัวไชโป๊
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่ามันมีกลิ่นอายคล้ายๆแต่ว่ามันกรอบใช้ได้อืม
ครับ ใช่ครับ กรอบ ความกรอบอันนี้ไม่มีสารเจือปนอะไรทั้งสิ้น
อ่ะ อืมไม่มีสารเจือปนทั้งสิ้น
ไม่มีทั้งสิ้นครับ
อือฮึ
เป็นธรรมชาติ
อ่าแล้วตัวนู้น
อ่าตัวนี้เป็นเขาหยก เขาหยกวันนี้ที่เรานำมา
อือฮึ
ขึ้นมาโชว์เพราะเนื่องจากว่าเป็นอาหารจีนฮักกาหรือจีนแคะ
ครับ
อันนี้มีมาหลายหลายร้อยปีแล้วฮะ
อืม
ตั้งแต่การเขาขั้นตอนการถนอมผักที่เขาเรียกว่าผักกาดแห้งผักกาดดองแห้ง หรือเป็นชัยกัวหรือหำช่อยกอน
อือฮึ
อ่าอันนี้จะละลายในปากฮะ
ครับ
ละลายในปากเลยครับอันนี้ละลายในปาก
ตัวนี้ละลายในปาก
ครับ
อือฮึ
อ่าทานคู่กับมันโถทอด กับมันโถทอดอันนี้นะครับอันนี้ทานคู่กัน
อ๋อ ครับผม อืมตัวนี้ก็เป็นคู่กัน
อันนี้จะ เป็นทานคู่กัน
ถ้าใครชอบของมันๆก็ตัวนี้เลย
ครับตัวนี้เลย
นะฮะ
ละลายในปากเพราะตัวนี้ก็หาหาหากินยาก
ละลายในปากนะ ไม่ใช่ว่าละลายในเอาช้อนตักนี่ละลายในช้อนเลย
ละลายในปากครับ <laughs> ครับใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยไหมฮะ
เพราะเนื่องจากว่า
อืม
จานนี้ที่จะขึ้นโต๊ะจีนเนี่ยน้อยมากจะมีอยู่ในภัตตาคารหรือร้านอาหารจีนฮักกาหรือจีนแคะเท่านั้นซึ่งบัดนี้ณปัจจุบันนี้ก็จะมีน้อยละ
อือฮึ
มีน้อย
อืม
เราเลยนำมาอนุรักษ์ไว้ว่า วันหนึ่งเนี่ย อาหารพวกนี้จะหายไป
ครับผม
แต่จะเป็นค่อนข้างมันแต่อร่อยนะครับ
อืมโอ้โหยังไม่ทันชิมอันนี้ครับมาอีกแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ ตัวนี้อะไรครับโก
อันนี้เป็นหูฉลามน้ำแดงเนื้อปูครับ เป็นหูฉลามเป็นหูฉลามนะครับเป็นหูฉลามแท้ๆนะครับ
หูฉลาม
เป็นหูฉลามเนี่ยครับ
อ๋อ อันนี้หูฉลามแท้เลย
แท้เลยครับ
คือถ้าไปบางที่เนี่ยเป็นกระเพาะปลากระเพาะปลาเยื่อไผ่
เป็นกระเพาะปลาน้ำแดง ใช่ครับ
อ๋อแต่แต่อันนี้หูฉลาม
ใช่ครับ เป็นหูฉลามครับ
อ๋อนี่นี่นะฮะนี่นี่นะฮะเป็นขี้แบบนี้เลยนะฮะ
เป็น ใช่ครับใช่ครับเป็นหูฉลาม
อืมเดี๋ยวขออนุญาต
จะเป็นหูฉลาม
ขออนุญาตลองนะฮะลองชิม
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูยอดฮิตเลยไหมฮะ
อันนี้เป็นเมนูยอดฮิตหูฉลามนี่ส่วนใหญ่งานจัดเลี้ยงเนี่ยเออจะเป็นหูฉลาม
อือฮึ
น้ำแดง แต่มาระยะหลังนี่ก็มีการ รณรงค์ ที่ ไม่กินหูฉลามมีกลุ่มต่อต้านก็ลดน้อยถอยปังไป
อืม ส่งผลกระทบเหมือนกันไหมฮะ
นะครับ แต่ก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งอ่ะก็ยังนิยมหูฉลามเหมือนเดิม โดยเฉพาะในมุมในกลุ่ม คนจีน ครับ
อือฮึ คือพอผมดูหลักๆรวมๆแล้วเนี่ยฮะทั้งเมนูอะไรต่างๆที่โกแก้ว present ขึ้นมาพูดพูดให้ฟังเนี่ยว่าทำให้เข้ากับคนไทยให้คนไทยอยากถูกปากคนไทยด้วย
ครับ ครับ ครับ
ย้อนถามอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของการทำความเข้าใจอ่ะเข้าใจกับธุรกิจโต๊ะจีนเนี่ยฮะทำไมถึงมาเป็นรูปแบบนี้ได้ที่มันสมบูรณ์แบบแล้วก็เป็นที่ยอดฮิตแบบนี้ฮะ
คือโต๊ะธุรกิจโต๊ะจีนอาหารโต๊ะจีนอ่าปกติปัจจุบันเนี่ยจะเป็นอาหารร่วมสมัย
อือฮึ
อ่าจะมีทั้งมีเผ็ดมีเปรี้ยวมีหวานอย่างปลาเนี่ยปลากระพงเนี่ย ปกติก่อนที่จะนึ่งบ๊วยปลานึ่งบ๊วยนึ่งเต้าซี่นึ่งเต้าเจี้ยวนึ่งซีอิ๊ว อ่ามาปัจจุบันเนี่ยจะมีนึ่งพริกมะนาวไปยำลาบซ่าอะไรมันเป็นอาหารโต๊ะจีนร่วมสมัยวันนี้วันนี้ร่วมสมัยแล้วครับ
อือฮึ
คือแล้วแต่ลูกค้าต้องการประเภทไหนต้องการรสแซ่บต้องการรสจืดแล้วแต่ก็แล้วแต่เราก็บริการได้ทุก อย่าง
อืม
ครับ
อ่าฮะนั่นก็คือความเข้าใจของที่ที่ทำความเข้าใจกับธุรกิจนี้
ครับ
ถามหน่อยฮะ ความยากง่ายของธุรกิจเนี้ย ที่ที่เจอ
มันไม่ยากครับ ไม่ยากและก็ไม่ง่าย
อือฮึ
ที่ที่ไม่ยากคือ วันนี้ใครมีความสามารถปรุงอาหารได้ อะไรได้ คุณก็ไม่ต้อง ไปกังวลอะไรเพราะอะไรครับเพราะเนื่องจากว่าอาหารสำเร็จที่เขาปรุงขายอยู่ในตู้แช่
อ่าฮะ
ตามห้างตามมาต่างๆเนี่ย มันจะมีขายทั่วไปคุณเพียงแต่นำตรงนั้นมาอุ่นร้อนคุณก็ขายได้แล้ว นะครับอันนั้นคือความง่ายแต่ความยากอันนั้นความง่ายตรงนั้นน่ะมันทำให้ลูกค้าที่ไม่นิยม ความยากคือเราจะต้องมาทำเอง
อือฮึ
เช่นอย่างวันนี้ผมไม่นำอย่าง ห้อยจ้อปูเนี่ยฮะ
ครับ
เราต้องทำเองเขาหยอกเนี่ยฮะต้องทำเอง
อ่าฮะ
พวกนี้เราต้องทำเองหมดนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าถ้าให้คนอื่นมาทำเนี่ยน้ำหนักมืออาจจะไม่ได้ในการปรุงอะไรต่างๆ
มันจะ ใช่ครับใช่ครับและอย่าง
อือฮึ
อ่า ตัวนี้
นะฮะ
เป่าฮื้อสี่เซียนเนี่ยนะฮะเป่าฮื้อสี่เซียนเนี่ยอย่างเอ็นหมูเนี่ยเราจะซื้อเป็นแห้งๆแล้วมาทอดเอาเอง
ครับ อ๋อ
เราไม่ได้ซื้อที่เขาทำสำเร็จมานะอันนี้เราจะมาทอดเอาเองคือพวกนี้ก็ต้องใช้ฝีมือพอสมควร
ครับ อ่านั่นก็คือเคล็ดลับความอร่อยนะฮะที่แบบว่า
ว่ามันของยากเคล็ดลับของความอร่อย
ต้องลงมือทำเองเท่านั้นเราไม่สามารถปล่อยให้คนอื่นทำได้
ใช่ครับ ครับ
นะจุดสูงสุดของธุรกิจโต๊ะจีนที่โกแก้วเจอมา
อ่าจุดสูงสุดของผมนี่ ผมดีใจที่ว่าผมได้ไปทำโต๊ะจีน ในประเทศเพื่อนบ้าน
อ่าฮะ
ในสปป.ลาว
ครับ
ในเมียนมาชายเขต
โอ้
นะครับพวกนี้เราจะทำ ตั้งผมไปทำเอ่อสปป.ลาวเนี่ยตั้งแต่สมัยมุกดาหารไม่มีสะพานข้ามสวรรค์เขตต้องข้ามแพขนานยนต์นะครับ
ครับ
สมัยนั้น
เออ
แล้วทำมาจนกระทั่ง มาโควิดนี้ก็เลยจบเลยครับ
อ๋อ
งานท้ายล่าสุดได้เข้าไปถึงวังเวียง
ครับ
ไปจัดที่วังเวียงสปป.ลาวแล้วก็จากนั้นก็ไม่ได้เข้าเพราะโควิดระบาดก็ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปละ
อือฮึ โควิดระบาด อ่าฮะ
และที่เราดีใจมากสุดคือ เอ่อ ลูกค้าเราส่วนใหญ่รับประทานแล้วไม่ผิดหวัง
ครับ
สิ่งที่ผมภาคภูมิใจคือลูกค้า กินและอร่อย
อ่ากินแล้วบอกต่อกินแล้วอร่อยบอกต่อ
บอกต่อ อร่อยบอกต่อครับ
ไม่แน่นะฮะอาจจะเป็นจุดหนึ่งก็ได้นะฮะที่แบบว่ามุกดาหารมีสะพานข้ามมาเนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะกินโต๊ะจีนของโกมา <laughs> เลยเกิดความร่วมมือกันนะฮะ
<laughs>
อือฮึ
คือระยะนั้นน่ะระยะนั้นเราก็ยังทำได้อยู่มาระยะหลังเราก็เข้าไปไม่ได้เพราะเนื่องจากโควิดระบาด ครับ
อืมก็เลยว่าเป็นผลนิดนึงเนาะ
ครับครับ
ที่ไปไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
ก็นี่แหละบอกได้เลยว่าอ่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะก็เป็นจุดแข็งของโก
ครับ
นะฮะด้วยว่าลงทำเอง
ครับ ครับ
นะ
ควบคุม
ควบคุมเอง
ควบคุมเอง
รับรองว่ากินแล้วต้องติดใจ
ครับ
กินแล้วต้องบอกต่อ
วัตถุดิบ ทุกอย่างเราจะต้องมีคุณภาพเท่านั้น ต้องเท่านั้น เพราะเนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราวัตถุดิบไม่มีคุณภาพมันก็ออกมาไม่ดีครับอาหาร
อือฮึ อืมอันนี้มีการประชุมทีมงานทำอาหารด้วยใช่ไหมก่อนก่อนก่อนที่จะเสิร์ฟ
มีครับก่อน ก่อนที่จะเสิร์ฟเรา จะ ประชุมทำความเข้าใจกัน
อืม
นะครับ
แล้วอย่างสมมุติมีอ่าโต๊ะจีนพันโต๊ะ
ครับ
อ่าเราจัดการยังไงฮะ
คือการบริหารจัดการงานนี้ฮะเป็นที่วัฒนานครอำเภอวัฒนานครนะครับจังหวัดสระแก้ว
อือฮึ
หนึ่งพัน โต๊ะการบริหารจัดการเนี่ยอันหนึ่งในหนึ่งพันโต๊ะเราจะแยกไป เป็นสามจุดหรือสี่จุด จุดหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบ
อ่าฮะ
สองร้อยกว่าสามร้อย สามร้อยเศษมันก็คือบริหารจัดการง่ายนะฮะ
อือฮึ
ครับบริหารจัดการง่ายก็แยกโซนของใครของมันรับผิดชอบกันนี่คือการบริหารจัดการของเราและเราได้รับความไว้วางใจจากทางผู้จัดว่าเรามีความสามารถศักยภาพในการจัด หนึ่งพัน โต๊ะได้
อืม
โดยที่เราไม่ต้องไป
คือปก
เรียกเครือข่ายมาช่วย
อ่ะฮะ ใช่ใช่ผมผมผมกำลังบอกโกว่าที่เคยเจอเนี่ยอ่างานพันโต๊ะเนี่ยเขาต้องมีสองสามเจ้าที่มาแบ่งกันมาจอยกัน
นะครับ ครับ ครับ
นะฮะแต่นี่คือโกสามารถ จัดการได้คนเดียว
คนเดียวฮะ
เอาละช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวพักตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะเรื่องราวของโกเนี่ยยังอีกเยอะเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
งานนี้คนเดียว ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เผลอพักแป๊บเดียวใครห่อกับข้าวกลับบ้านแล้วครับโก
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมเออนะฮะโกเมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้คุณผู้ชมฮะเมื่อกี้คุยค้างกับโกไว้นะฮะหลากหลายเรื่องราวนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่าจุดแข็งในการเลือกทำเองนะฮะการคุมพนักงานงานใหญ่ๆ
ไม่ใช่ยังอยู่ครับ
ไปประเทศเพื่อนบ้านก็ไปมาแล้ว
ครับ
มันมีคำอยู่คำหนึ่งคำนี้เขาบอกว่าของดีไม่ถูกของถูกไม่ดีหรอกครับถ้าเลือกผมคุณได้กินของอร่อยผมการันตี นะฮะคำเนี้ยอยากให้โกเนี่ยเล่าคำนิยามให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
คือของดีอ่ะมันถูกไปมันไม่ได้
อือฮึ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าจะสั่งโต๊ะจีนโต๊ะละ สองพัน บาทแต่คุณจะไปกินโต๊ะจีนโต๊ะละ สามพัน บาทมันคงเป็นไปไม่ได้
อือฮึ
แล้วผมอยากถามว่าผู้ประกอบการรายใดบ้างที่จะเอา สามพัน บาทลงไปขาย สองพัน บาท
อ่า
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมครับ เมื่อเป็นไปไม่ได้คุณลดราคาลงมาเพื่อเพียงแต่คุณจะต้อง ได้งานไป
อือฮึ
หรือให้เจ้าภาพ ผู้บริโภคถูกใจได้ราคาถูกแต่ชิ้นงานที่ออกมาอาหารที่ออกมามันก็อยู่ที่ราคา สองพัน บาท
ครับ
มันก็เป็นไปเป็นไปไม่ได้
อืม
เหมือนกับ เราเนี่ย ไปโฆษณาชวนเชื่อ
อ่าฮะ
เป็นแรงจูงใจให้กับผู้บริโภคได้เลือกเราได้ว่าอ่าได้ว่าจ้างเรา แต่เมื่อชิ้นงานออกมาแล้วเนี่ยครับไม่ใช่ แทนที่จะได้บอกต่อได้บวกแต่ไม่ได้บวกนะครับจะได้ลบ คือประเภทนี้
อืม
ถามว่ามีไหมมีครับ มีแต่ของเราถ้าเลือกผม
ครับผม
คุณซื้อผม สองพัน กิน สองพัน สามพัน กิน สามพัน ห้าพัน กิน ห้าพัน หนึ่งหมื่น กิน หนึ่งหมื่น
อือฮึ
ตามสเต็ปเงินที่คุณซื้อผม
อ่า
แต่ถ้าคุณซื้อผม สองพัน คุณจะกิน สามพัน
ไม่ได้
แน่นอน
ยังไงผมก็ไม่ให้ยังไงอ้วกก็ไม่ให้เลือก
ไม่เอา ไม่ให้เลือกกินแน่นอน
<laughs> อ่านั่นนะฮะก็คือว่าตามคำนิยามที่โกตั้งขึ้นมาเลย
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ช่วงช่วงที่คุยกันช่วงแรกโกบอกว่าโกเคยไปอินเตอร์
ครับ ครับ
นะฮะไปทำที่ประเทศเพื่อนบ้านสปปลาว
ครับ ครับ
หลังจากนั้นพอโดนโควิดมันส่งผลกระทบขนาดไหนโก
จากโควิดมาครั้งแรกพูดแล้วต้องถอนหายใจนะฮะตั้งแต่สามปีมาเนี่ยเราแทบจะไม่มีงานทำ
อ๋อ อืม
แล้วของที่ค้างไว้ก็เสียหายเยอะฮะของค้างในห้องเย็นมันจะเสียหายเยอะ
อืม
เมื่อเสียหายเยอะเนี่ยมันก็ต้องต้องทำใจครับเพราะว่าเราไม่ได้เดือดร้อนคนเดียวเดือดร้อนเดือดร้อนกันทั่วโลก
อ่า
ไม่ใช่ผู้ประกอบการผมคนเดียวคนอื่นก็เดือดร้อนกันหมด
ครับ
แต่ใครจะเดือดร้อนมากหรือน้อยเพียงใดนั่นเฉพาะตัว
อือฮึ
นะครับ นั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่เราได้รับผลกระทบและถามว่า มาณวันนี้มาปัจจุบันนี้เราก็เริ่มพอที่จะมีงานได้บ้างเล็กๆน้อยๆ
อ่า ครับ
แต่ถามว่าเราจะไป จัด หนึ่งพัน โต๊ะห้าร้อยโต๊ะสามร้อยโต๊ะนั่นอันนั้นคือลำบากครับ
อืม
คิดว่ายากเพราะเนื่องจากวันนี้มันไม่นิ่งนะฮะ
อ่ะฮะ
เนื่องจากยังไม่นิ่งวันนี้มีตัวนั้นตัวนี้มาคนจัดงานก็ ยังหวั่นใจอยู่ไม่กล้าจัด
เออไม่กล้าจัดได้แบบ full option
ใช่ครับ
ไม่ได้จัดได้เต็มที่โน้โน้โน้ระวังคว่ำนะครับเพราะว่าอาหารค่อนข้างแพงนะหนูนะ
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะโกแล้วแล้วในช่วงนั้นน่ะเราดูแลพนักงานยังไงอะครับลูกน้องเราอะโต๊ะจีนมันต้องมีลูกน้องอยู่แล้ว
ใช่ครับคือโควิดครั้งแรกเนี่ยเราก็ดูแลกันมีอะไรก็แบ่งแบ่งปันกันไปเอาเท่าที่อยู่กันได้ แล้วมาครั้งที่สองก็ยังพอช่วยกันได้ พอมาครั้งที่สามก็ต้องตัวใครตัวมันละครับ
อือฮึ
เพราะเราเองก็ไม่ไม่ไปไปไม่ได้แล้วฮะไม่มีที่ไปแล้ว
ครับ
เพราะสามปีมานี่เราก็ไม่มีที่ไปแล้วเราเดือดร้อน เดือดร้อนมากเพราะงั้นถึงบอกเอาอยู่เท่าที่เราไหวช่วยช่วยกันไป
อือฮึ
นะครับเท่าที่เราช่วยไหวที่ช่วยไม่ไหวก็ต้องสุดถอยก็ต้องปล่อยมือไปครับ
ก็ยอมรับไปยอมรับสภาพกันไป
ครับต้องยอมรับความจริงใช่ครับ
แต่ก็คุยกันชัดเจน
ก็คุยกันชัดเจนฮะชัดเจน
อ่า เฮียคิดว่าอ่าแนวทางนะฮะโต๊ะจีนในประเทศไทยธุรกิจเนี่ยมันจะไปยังไงต่อฮะ
คือผมคิดว่าใน ทศวรรษนี้ ก็ยังไปได้
อือฮึ
โต๊ะจีนยังไปได้ฮะเพราะเนื่องจากอะไรที่ผมมองคือ อ่า คนรุ่นใหญ่ นะครับคนรุ่นเก่ายังนิยมโต๊ะจีนจัดเลี้ยงกันแบบนี้แม้ว่าจะเป็นโต๊ะจีนร่วมสมัย
อือฮึ
นะครับและ ต่อไปเนี่ย เด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะไปเลี้ยงในรูปแบบใหม่ๆหลายหลายรูปแบบรูปแบบใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า ในทศวรรษหน้าเนี่ย โต๊ะจีนก็ จะคงจะต้องถอยลง
อ๋อก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามตามไอ้ตามกาลเวลา
ตามสายตาผมมองปรับเปลี่ยนไป ครับ ตามกาลเวลา
กุญแจความสำเร็จของโก
ก็ เรา ซื่อสัตย์กับลูกค้า
ครับ
อาหารมีคุณภาพ
อ่ะฮะ
วัตถุดิบทุกอย่างมีคุณภาพ และที่สำคัญคือการบริการรูปแบบ ในการจัดงานให้ ลูกค้าพอพึงพอใจ ตรงนั้นความสำเร็จก็จะวิ่งมาหาเราเองโต๊ะจีนเนี่ย การโฆษณาหรือการจะทำอะไรก็แล้วแต่การประชาสัมพันธ์ ตัวมันจะบอกต่อต่อกันไปนะครับตัวมันอะวันนี้ ท่านมานั่งสิบท่านนี้ตอนนี้ท่านก็จะบอกต่อต่อกันไป ถ้าดีแต่ถ้าไม่ดีสิบท่านนี้ก็จะบอกต่อต่อกันไปเช่นเดียวกัน
อ่า ถ้าดีมีคนบอกต่อแน่นอนเคล็ดลับความสำคัญคือความซื่อสัตย์นะฮะ
ใช่ครับ ความซื่อสัตย์กับลูกค้า
โกครับบอกช่องทางการติดต่อสักนิดนึง
ครับสำหรับโต๊ะจีนยุทธพงษ์โภชนานครปฐมนะครับเรารับจัดโต๊ะจีนทั่วประเทศทุกราคาคิดราคาตามระยะทางไม่แพงอย่างที่คิดเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง สี่ศูนย์สามสาม โกแก้วนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง สี่ศูนย์สามสาม และ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสี่สอง เก้าสี่สามสาม เฮียยุทธครับ
ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ขอบคุณโกแก้วมากนะครับที่มาแชร์เคล็ดลับความรวยนะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
และคุณผู้ชมกลับมาเจอรายการคัมภีร์วิถีรวยได้ใหม่นะครับ จันทร์ถึงวันพุธเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงสี่สิบวันนี้ผมและโกแก้วและทีมงานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เมืองไทย อะไรถึงจะไปได้สวย วิธีคนรวยมันต้องมีคำพีร์อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคำพีร์วิธีรวย เอารวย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 
สวัสดีครับพบกับผมคิงณภัทรนะครับในรายการคัมภีร์วิถีรวย รายการที่จะพาทุกคนนะครับ ไปรวยรวยแล้วก็รวยครับนี่กับการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ผ่านธุรกิจหลากหลายรูปแบบนะฮะและบอกคุณผู้ชมได้เลยนะฮะว่าเมื่อดูรายการนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมสามารถนำไปต่อยอดแล้วก็ไปพัฒนารูป